บารมีลูกเพิ่มขึ้นแน่นอน ปู่จ้องอยู่ใครเห็นปู่ครับ ปู่ท่านดูเหมือนมีชีวิตนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล <coughs> วันนี้นั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์จะให้ชุดเต็มรัฐบาลไทย รวมทั้งยกมือธูปปู่นะครับ อาจารย์อยู่คนเดียวเลย พระจันทร์เต็มดวงเลยนะฝั่งนู้นนะเห็นไหมพระจันทร์ใบไม้มัน <coughs> บังอยู่นะครับหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยนะ ก็ได้ข่าวว่าอัน <coughs> อาจารย์ก็เลยจะออกชุดเต็มให้ ชุดเต็มจะมีอยู่หกคู่ ชุดเน้นจะมีอยู่สี่คู่นั่นแหละนะครับ ก็เผื่อใครชอบนะเออ อันนี้ก็เสสังมังคลายาจามิ ล่าปักเผาจากปูไม่กินแซ่บครับพี่น้อง ก็นะ ใครอยากเจออาจารย์เนี่ยแนะนำให้มาช่วงบ่ายครับ คือตามหลักปู่กลับมาแล้วเหมือนปีก่อน เลขออกหนึ่งพฤศจิกาก็คือเจ็ดศูนย์ปู่กลับมานะครับ วันนี้อาจารย์นั่งอยู่เนี่ย ถ้าใครที่มีสัมผัสพิเศษโอ้องค์ญาญาเจ้าคือดูแถมมือนี่องค์ย่าก็ดูมากเลยองค์ปู่ก็ดูครับดู เออ <laughs> วันนี้ปู่กลับมาแล้ว ดูหน้าตาปู่เลย กับย่านู้นย่ามองไม่ค่อยเห็นหรอก ท่านดุมากวันนี้ท่านจริงจังมากนะใครที่มีสัมผัสลองสัมผัสดูครับว่า ปู่ท่านมีจริงนะ ลองสัมผัสดูได้ วันนี้ปู่กลับมาแล้วเรารู้สึกได้ เรารู้สึกได้ ไฟมันกระพริบไปมาอยู่เนี่ยอ่ะ <coughs> นะครับเนาะใครอยากเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่าย อาจารย์มั่นใจว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้นี่ขอให้มีศูนย์อาจารย์คิดว่าศูนย์เนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเข้างวดนี้อาจารย์จะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่องค์ดำองค์ปู่เวทองค์ย่ามณีจันทาแล้วก็จะไปแห่แก้บนตั้งแต่ปากทางหนองพระอ้อมสิบหกกิโลแล้วจะวิ่งรอบสำนักสิบรอบจะลำลากลำโพงสามรอบแล้วก็ลำอยู่หน้าตำหนักเพลงเมืองโน้นพร้อมอ่ะจัดไปปูผมคนจริงจัดให้ลูกแน่นะครับเนาะเสียงยังล่ะฮึออกพรรษาเขายิงปืนบ่ครับคือตกใจแท้อ่ะฟังดีๆนะครับ ชุดเต็มนะครับหนึ่งกรกฎาคมไอ้หนึ่งพฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้เราเข้ามาแปดงวดแล้วนะงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะปูเนาะเก้าเลขสวยบอกหนึ่งพฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ความน่าจะเป็นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ชุดเน้นมีศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่นะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่ห้ามตัดออกสามตัวมีศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่ ศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่เม็ดเดียวศูนย์แปดแปดศูนย์ส่วนชุดเต็มที่เพิ่มเข้ามาสองคู่ก็คือศูนย์สามกับแปดสี่ นะครับศูนย์สามกับแปดสี่นี่ที่เพิ่มเข้ามาในชุดเต็มแล้วก็สามตัวในชุดเต็มก็จะเพิ่มศูนย์แปดศูนย์เข้ามานะอันนี้ชุดเต็ม <coughs> อาจารย์บอกไว้ใครที่ติดตามจะรู้ว่ามันมีชุดเต็มก็เพิ่มเข้ามาแค่สองตัวนะครับเดี๋ยวบางคนจะไปดราม่าว่ามันเยอะ อ่า แล้วแต่ดวงครับไม่เยอะหรอกถ้าแค่นี้ว่าเยอะก็ไปหาเอาถ้าไม่มั่นใจอาจารย์ก็ไปหาซื้อเอาเอออยากได้หน่อยก็ไปเช็ดเอานะครับ แล้วก็เลขทูบนะครับ ตัดทูบถ้าใครจะเอาทูบนี่ต้องตัดสองหนึ่งสองสี่สี่สองเนี่ย ต้องตัดเล่นไม่ใช่ว่าไปซื้อแต่สามตัวเนาะ ก็อาจารย์มั่นใจว่างวดนี้ศูนย์มา มาทั้งล่างทั้งบน แล้วก็แตกสามตัวเพราะปู่กลับมาดูปู่ดูใครมองดูเนี่ยท่านจริงจังมากท่านมั่นใจดูหงอนมีพลังสีแดงเอ้าคือแดงผิดปกตินะครับอืม ไม่ยังลูกโอ้หมากระกวนนะครับองค์ย่าเพิ่นกับเบิงอยู่ไปลุกไป ไปนั่งรอพ่อ <coughs> นะครับเนาะขอให้โชคดีใครอยากมากับปู่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะขอพรหมากวนครับพี่น้อง อ่ะขอพรเลย บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอพรปู่ <coughs> อาจารย์ขอให้ปู่พระสั่งปฏิหารหนึ่งพฤศจิกาปู่สั่งปฏิหารคอยมาในเลขเนี่ยศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์สี่ตัวได้ก็ได้สามตัวมีศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่คอยมาในชุดนี้ขอให้ปู่พระสั่งปฏิหารให้พี่น้องเพื่อนเห็นอ่ะเน้นชุดนี้ปู่ แล้วก็ลองลงมาคือถูกปูสองสี่หนึ่ง แต่เน้นชุดศูนย์ไปก่อน นะปู่เด้ออย่าให้ใครหน้าใครตาเพิ่นเด้อปู่ย่าเอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อคนมาบักหลายเด้อ เอา ให้ใครหน้าใครตาเพิ่นเด้อปู่เด้อลูกมีความรู้สึกว่าปู่ให้อยู่ นะ <coughs> ในชุดเน้นนี่แหละนะครับเนาะบนล่างสามตัวแตกไปเลยเอาล่างก้อนพร้อมเด้อปู่เอาล่างก้อนเลยแล้วก็จะเอาบนอีกนะปู่สาธุครับ อ่ะสาธุบารมีครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครเห็นคลิปนี้ขอให้หายจนครับ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนอาจารย์น็อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนอยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายครับต้อมหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แจกวันเกิดไม่ทักไปหาดูเลขบัญชีด้วยบจกน็อตตี้เตอร์คุปเท่านั้นระวังเพจปลอมด้วยนะครับสวัสดีครับ